ชั่นคันเป็นไงบ้าง นี่ p.fishing ไม้แรกนะครับ ของวันนี้ก็โดนแล้วครับ
ตอนนี้พ่อฉันได้ตัวใหญ่สองตัวด้วย
กันลงไป กัน
อะไรเลยอ่ะ
นี่ครับ
อะไรไอติม
เลิกเลยเว้ย ใหญ่นะ ได้ใหญ่เนี่ย เว้ยถ้ามุดลงมางานเข้าแน่เลย
นี่ครับดู action ครับ
เออเอาให้ระเบิด
นะครับ
เอานี่มาไม่ดีกว่า
ปิดเบรกเพิ่มนะครับตอนนี้
ตรงนั้นมี แต่มีแค่
อย่านะสามส่วนนะบอกก่อน อันนั้นสามส่วนนะ
เดี๋ยวก่อน
ยังสู้อยู่ครับ ยังไม่ยอมครับปลา
เนี่ย กระเป๋าไง เนี่ยเป๋า อะไร นี่
ครับมุดแล้วครับ
ได้แล้ว
การลบไปหน่อย
นี่ไม่เล่นอย่างนั้นนะเดี๋ยวหมาเขากัดเอา
ยังครับยังไม่ยอมนะครับ
ไปชั่วโมงเว้ย เอาเลยเว้ยชั่วโมงเว้ย
ผ่านไป2 นาที 50 วินะครับ ยังไงครับตัวแรก ยังไงครับ
ร้องเลย
ตัวแรกยังไงครับ
อีกสองแก๊กนี่ระเบิดแน่เลย
นั่งครับนั่ง
มึงยอมกูเถิดกูเหนื่อยแล้ว
3 นาทีครึ่งนะครับ
มึงยอมกูเถิดกูเหนื่อยแล้ว
ยังไงครับ อุ้ย ได้ยินเสียงลั่นมาจากไกล
อะไรวะ อะไรวะ
เสียงมาจากบ้านฝั่งโน้นดังเพี้ย
มึงยอมกูเถิดกูเดี๋ยวขึ้นแล้ว
ฟันหัก ฟันหัก
โอ้โหมันดังนั่นเหรอ
ได้แล้วครับ
โอ้ยไหนลงมาเลิกเลยว่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยดูใหญ่เหรอ
ขึ้นมาแล้วครับ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูใหญ่โอ้ยโอ้
โอ้ยใหญ่ครับไม่ใช่สวายแล้วครับ
มึงยอมกูเถิด
ไม่ใช่แล้วครับ
พี่พัดได้ไปที่หนึ่ง
นี่ครับประมาณ1 2 3 4 5
พ่อหนูอยากถ่ายอ่ะ
6 กระดาน เจ็ดกระดานได้ครับ
ถ่ายถ่าย
นี่ครับ
ถ่ายกับพี่กันป่ะ
โอเคครับ
โอ้ใหญ่อ่ะ โอ้ย
ขอรูปขอรูป